สวัสดีครับเข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะครับ วันนี้เราก็มา เอ่อ ปั๊มมาถึงปั๊มนะครับ นี่นะปั๊มน้ำมันเนาะ แอดจะออกมาข้างนอกนะครับนี่ วันนี้ก็มาดูนะครับ วิวทิวทัศน์นะครับ อ่า ที่ร้านกาแฟเนาะแถวนี้กาแฟนะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะนี่ก็จะเป็นปั๊มนะครับ นี่ นี่อันนี้ก็ต่อยอดนะครับเนาะ ใช้เฟื่องฟ้านะครับเป็นการต้นเฟื่องฟ้านะครับ ทำต่อยอดนะ นี่ ก็สวยงามนะครับ เอฟ ซี ฮะ บางปั๊มก็ประดับนะครับประดับ ต้นไม้แล้วก็ดอกไม้นะฮะบางปั๊มก็ ธรรมดานะบางปั๊มก็ตัดใหญ่อลังการนะครับมีของขายต่างๆนะ นี่นะ นี่คือ นี่นะครับบรรยากาศ อืม นี่ข้างๆนะครับเนาะ นี่ก็จะเป็น กล้วยไม้นะดอกกล้วยไม้ สวยงามนะฮะ แอดก็ต้องกินข้าวแล้วนะครับเนาะ นี่ บรรยากาศวันนี้นะครับเย็นนะครับ ช่วงนี้จะเย็นมากนะ มันจะเป็นด้านข้างนะครับด้านข้างของร้านกาแฟแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารนะฮะ นี่ ร้านอาหาร อืมบรรยากาศวันนี้นะครับเย็นเย็นมากเลยนะแถวนี้ นะครับ โอ้วันนี้มีรังนกด้วยนะฮะ อืม ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ โอ้ อันนี้ก็เป็นต้น ไผ่เนาะ โอ้โฮ ข้างหลังนะครับ ก็สวยงามนะครับนี่ นี่นะครับ ครับผม นี่นะครับบรรยากาศวันนี้ อากาศดีมากนะวันนี้นะครับ ก็นะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่กันแล้วนะครับ มาวันนี้ปี สองห้าหกห้า นะครับเนาะ ก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จงประสบแต่ความโชคดีเนาะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมใจดังปรารถนา ร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปนะครับ อ่า ไม่เจ็บแล้วก็ไม่จนนะครับเนาะ ปลอดภัยปราศจากโรคร้ายนะครับ โรคภัยไข้เจ็บนะครับ ก็ ปีใหม่นี้นะครับ ก็ทุกคนก็ต้องสู้กันต่อไปนะฮะ ปีเก่า นะครับ ผ่านพ้นไป ปีใหม่ก็เข้ามานะครับ แทนที่ แล้วก็เราก็เริ่ม สู้กันต่อไปนะฮะ อันไหนที่ดีอยู่แล้วเราก็ทำ ให้มันดียิ่งๆขึ้นไปนะครับ อันไหนที่ไม่ดีก็ปล่อยวางนะครับ ละทิ้งไปบ้างนะครับ นี่นะ โอ้ เย็นมากเลยครับเนาะ หนาวเลยล่ะ ไม่ใช่หนาวธรรมดานะฮะ หนาวเลย นี่ โอ้ย นี่ ครัวนะครับ ครัว อ้อ จำได้อยู่ครั้งแอดเคยแวะมากินข้าวที่นี่เนาะ ช่วงจะไปไหนกันเนาะ ไปขอนแก่นหรือไปอะไร แวะมากินข้าวที่นี่นะครับ เคยแวะมากินข้าวที่นี่เนาะ บรรยากาศนะครับวันนี้ ด้านนี้มั่งนะ อันนี้ก็จะเป็นที่สูบ ยางรถนะครับเนาะ อากาศดีนะครับ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะครับ รู้สึกว่าจะต้อนรับปีใหม่กันทีเดียวนะฮะวันนี้ นี่ฮะร่มรื่นนะฮะที่นี่นะร่มรื่น เดี๋ยวแอดก็คงจะเข้าไปกินอาหารนะฮะเข้าไปกินอาหารเนาะ กินข้าวนะครับช่วงเช้านะครับ คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ